ก่อนวันนี้มีข่าวมาแจ้งให้ทราบ มีข่าวดีกับข่าวเสียมาบอกข่าวร้ายนั่นแหละ ข่าวร้ายก็คือเราจะเลิกทำซีซั่นแล้วเพิ่งไปไม่ได้ไกลเอง อ่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือข่าวดีเราจะมาทำเล่นเป็นแมว แต่ก็ไม่ทำซีซั่นแล้วนะ โอเค ส่วน intro เปิดได้เลยแล้วเอารูปภาพมันทำไมเนี่ย เออช่างแม่งมัน เดี๋ยวอย่าพึ่งลืม ลืมขอโทษทีลืมนะเซตการ์ดที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะ แค่นั้นแหละที่จะบอก intro มาได้เลย คราวนี้ไม่กลัวแล้ว
The mice have picked up some cheese.
หาห้องอย่างไวเลย โอเคเลื่อนได้แล้ว ไม่เป็นไรแล้ว พวกเรามาต่อกันเลยแดดประเทศไทยนี่ร้อนร้อนเนาะ ร้อนกว่าในโลกก็ประเทศไทยเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าดวงอาทิตย์มาเยือนประเทศไทยหรือไงทำไมมันร้อนขนาดนี้ โอเค เราเจอเข้ากับมิโก้ เป็นหนูที่ผมไม่ค่อยเจอในโหมดคลาสสิกกับจัดอันดับ เพราะมันเล่นยากและมันก็ค่อนข้างที่จะ ไร้ประโยชน์กว่า Jerry พอสมควร คือมันไร้ประโยชน์จริงๆ คือ skill มันอะ คือ skill มันอะคือแบบ Jerry อะไปไม่รู้คือแบบคิดว่าโค้ดดีกว่าไอ้ skill ไทยนั่นอีก เพราะว่า Jerry มันทันทีอ่ะนี่มันไม่ทันที ทีจะรอก็ไม่ได้นี่เพื่อนโดนจับทันที เพื่อนโดนจับผูกเก้าอี้ทันที แต่ถ้าใครเป็น main อาจจะใช้ได้ตัวนี้ได้บ่อยขึ้นนะ เพราะว่าตัวนี้อ่านมันก็เก่งอยู่แหละ แต่มันไม่เก่งเท่า Jerry มันเก่งเท่ากับ ตัว support ที่ไม่มีใครเล่น ก็คือหนูไอตัว เทวดาไม่ค่อยเจอ แต่ก็เจอบ้าง แต่มันคนละสายไงถ้ามิโก้มันเป็นสาย support มันน่าจะเก่งใน skill ถ่าเอ่อสัมภาษณ์เนี่ย โอเค แล้วผู้รู้ในครอบนี้คือ ผู้ดาวเด่นก็คือ Jerry โจรสลัด โอเค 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 แล้วไง แล้วไงต่อ ผมก็ไปที่บ้านเพนด้าเหมือนเดิมอ่ะ เอ้ยศูนย์วิจัยไม่ใช่บ้านเพนด้า <laughs> อะไรวะ อ่ะทิ้งกับดักไว้ ผมไม่ต้องการกับดักผมต้องการเจกัน อู้ว้าวอ่ะอ่ะอ้าว อ้าว ปิง ปิง โอ้โห ปิงขึ้น สี่ร้อยสี่สิบ เพิ่งเห็น โอเค โอเค เจกันค้าง เจกันค้าง หนูลงไปคือหนูขึ้นไปข้างบน ส่วนเราลงไปข้างล่าง ไม่เป็นไร เราใช้ไม้ตีแมลงวันเอาก็ได้ เราไม่ถือ ใครจะมาตรงไหน นั่นไง มาแล้วโดนไปหนึ่งตัว บอกเลย อ่าไปที่ไหนดี ไปบ้านเพนด้าแล้วกัน ทำลายหนูได้หนึ่งตัวอย่างนี้ค่อยหน่อยสิ เอาล่ะทิ้งเจกันเอาไว้ ทิ้งเจกันเอาไว้ โอเค โอเค ต้องขอร้องหนูหน่อยว่าสงสารคนที่อัดคลิปด้วยเด้อแล้วก็ปิงมากด้วยเด้อเล่นลำบากลำบอเด้อ ช่วยทำอาหารกินกันหน่อยเด้อช่วยเขาหน่อย เขาลำบากถ่ายคลิปเนี่ยปิงเกมต้องขอร้องหนูอย่างนี้ไม่งั้น เราจะเพเอาได้ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะแพ้แต่ว่าห้ามแพ้ก็ลงได้แหละ แต่ช่วยสงสารหน่อย ไม่อยากแพ้ อยากชนะจะปลดล็อกน้ำอัดลมมาดิ เข้าใจไหมว่าอยากไม่อยากแพ้เพราะว่าจะปลดล็อกน้ำอัดลมอ่ะแต่ก็ไม่อยากแพ้ ใช่ไหมเข้าใจนะ โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันอะไรฝูงมาริกาเอือโอ้โห โอ้ยเขาปาเราเป็นอะไรเลย เขาจะฆ่าเราหรือไงเขาจะฆ่าเราหรือไง โอ้โห แก๊งหนูพวกนี้ผม ผมเกลียดตัวไหนมากที่สุดบอกเลยเจอรี่โจรสลัดมันทำผมมันซ้ำผมมันเสพมาหลายครั้งแล้ว มันเสพมาหลายครั้งแล้ว วันนี้ผมไม่ปล่อยแน่ มิโก้ นายก็ไปไม่ได้หรอกนะ นายนะจะต้องตายคนแรก <laughs> มิโก้นายจะต้องตายนายจะต้องตายมิโก้ มิ มิโก้ มิโก้มิโก้ มิโก้ มิโก้นายตายแล้วไป นั่งเก้าอี้ซะมิโก้ มิโก้ อุเจอรี่โจสลัดเจอรี่โจสลัดเอือกมิโก้แกรอดเพราะมันนี่แหละ แกมิโก้จ๋ามิโก้ มิโก้มาเร็วมิโก้ โอ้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 ไอตัวนี้มันล่องหน ไอหนูโจรสลัดมันเสบมากมันสมควรตาย ไอตัวนี้บอกเลยมันสมควรตายไอตัวนี้มันเสบมากมันจะฆ่าผม ไอตัวนี้มันเสบมากเนี่ยแหละถึงผมเกลียดที่หน้ามันแต่ผมต้องเอามิโก้ก่อนเพราะมิโก้เป็นตัวไรประโยชน์ที่สุดในทีม อุ้ย เงี้ยวเงี้ย อย่ามาฆ่ากูกูกำลังกินนมเออ กินนมดีกว่า นี่แหละตัดฮิวมันเลย ปิง โอ้โห จังหวะนี้คือปิงอืม โดนไปอีกหนึ่ง อ่ะโอ้โหเดี๋ยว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 ผมเกลียดที่หน้ามันที่สุดเพราะฉะนั้นกรีดอัดหน้า จับนี่มาก่อน อู้รอดจ้ะฉันรอด <laughs> โอ้โหรอดได้ไง เรารอดได้ไงเรารอดได้ไงอ๋อรอดเพราะว่านี่ไง หลวงปู่เทิม ใส่แล้วรอดใส่แล้วก็ไม่ร่วงใส่แล้วก็รอด อู้ติดติดสตันแฮะ เงี้ยวเงี้ยว เริ่มหมันขี้หน้ามันแล้วเนี่ย เฮ้ยมันกินยาอีกอืม อืมโอ๊ย จะลามต่อเหรอจะลามต่อเหรอหืจะลามต่อเหรอแกจะลามต่อเหรอเจ้านักกระบี่ฉันไม่ให้แกลำฉันหรอกฉันไม่อยู่นิ่งๆเพื่อให้แกละ ไอตัวพวกนี้แม่งก็จะกรีด กรีดเวลสองมา ก็ วีดวีด จับมันมาฮะ เนี่ยแหละไอตัวเนี้ยแหละที่มันต้องตายมันต้องขิดลา เกจะไม่มีใครช่วยตลอดกาล เกนะเททำกับเสพมากเททำกับฉันได้เสพมากเจ้าหนูตัวนี้ ตอนนี้ผมไม่เอาอะไรผมไม่รู้ว่าผมเอาละเอียดรอบคอบมาหรือเปล่าผมไม่กล้าเดินเลย ไม่กล้าเดินเลยแต่ดีที่หนูมันเดินมาหาเอง อืม ติดท้ายติดท้ายติดท้าย แต่แกติดเหล็กแต่มีมือเหล็ก ช่วยได้ไหมเนี่ยเงี้ยวเงี้ยวไม่โดน มิโก้มันมาแสดงรายการอะไรแถวแนวนี้ รายการอะไรแถวแถวนี้โดนไปหนึ่ง บินไปละไปแกไป แกต้องไปเจ้าหนูเอ้ย เงี้ยวเงี้ยวไป แก จะช่วยหนูเจอสลัดเหรอฉันไม่ให้แกช่วยโอ้ยติดติดลืมติดลืม อืมไป โดนประเจฟาดทีเดียวน็อกเพราะว่ามันเลือดไม่เยอะ เอาแหละเราไปที่นี่ดีกว่าเออเงี้ยว เงี้ยว เอามิโก้หลุด มิโก้หลุด <laughs> หลุดเหรอ หลุดเหรอน็อกไปอีกรอบหนึ่ง เอาแหละเอามิโก้ขึ้นข้างบนเนี่ยแหละ ซื้อยาล่องหนมาก่อน เอาไปเอาไปข้ามอ่ะไปล่องหน ข้าจะทับฟรี มีเจกันอยู่ด้วย แต่เวลาเอาเจกันไปฟาด เอ้ยเราไม่ต้องดักดีกว่า เอ๊ะมันจะอยู่ตรงไหนนะ นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง แม่น แม่นแม่นเลย skill ปาเจกันเราไม่เคยผิด เพราะว่านี่คลิปแรกคนคนอื่นเขาไม่เห็นเราหรอกว่าเราปาว่าว มีซื้อเก้าอี้จรวดด้วยไม่ ฉันไม่ซื้อและตอนนี้ฉันหิวน้ำมากเลย ฉันขอไปกินน้ำก่อนแล้วกัน โอ้ย หิว น้ำ มาก เมื่อยขาก็เมื่อย ต้องไปเดินซื้ออีก เอ้ยไม่ใช่ ต้องไปเดิน กินอีก มันมา มันล่องหน มันล่องหนก็เมียวเมียว นี่ไอตัวการเกบินไปเลย ไอตัวการ ไม่ต่อไปไปที่ศูนย์วิจัยไปศูนย์วิจัยเพื่อฆ่าแก ทำไมไม่ไปโรงเรียนการเรียนรู้ว่าเก้าอี้ใกล้กว่าเยอะเลย ไม่รู้แต่ครูแต่ตูควรซื้อเก้าอี้นะ ไม่รู้อะไม่อยากเก็บสี ไม่ หาเก้าอี้ไม่ทันแล้วก็ลืมบอก แล้วก็ลืมซื้อด้วย แมวชนะ และคนที่เป็น เอ็ม วี พี ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เราไง